ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ออกมานาจ้าพี่น้อง พากันออกมาปลูกผักปลูกหมี่ <laughs> พ่อใหญ่ลาวทำการปลูกแล้ว มายายเอ๋สิเฮ็ดซอยพ่อใหญ่ก่อน อึบ You have to tell me แม่แล้ว I will help you. พ่อใหญ่ลาวปลูกอันนั้นพี่น้อง นี่พ่อใหญ่ลาวกำลังสิปลูกบักแปบ <laughs> ปลูกบักแปบจ้ะ ปลูกบักแปบ พ่อใหญ่ลาวปลูก พ่อใหญ่ลาวเป็นคนมือเย็นจ้ะพี่น้อง ลาวปลูกผักปลูกอิหยังก็งาม ตอนอยู่ออสเตรเลียก็พ่อใหญ่ปลูก พ่อใหญ่ปลูก ยายเอ๋เป็นคนหดบัดเนี่ย พ่อใหญ่ลาวเป็นคนมือเย็น ปลูกหยังก็งามก็ขึ้น ปลูกไว้เลาะๆน้ำนี่ล่ะพี่น้อง ยามเวลานั้นจั่งสิได้ตักน้ำมาหดง่าย มาแม่แล้ว I help ปลูกซอยกันมันสิได้งามๆ เฮ็ดซอยลาวกันพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวสิว่ายายเอ๋มาเฮ็ดแต่คลิป <laughs> ใช่ไหม my love? You think in your mind ใช่ไหม You think about, oh, สม have to make only video ใช่ไหม <laughs> อยู่นำกันจนฮู้ใจพุ้นล่ะพี่น้อง ว่าคิดอีหยังนั่น <laughs> อุ้ย ดีไลท์นะนี่ my love ดีไลท์ทรี ถอนหญ้าออกพ่อใหญ่นำกันอะ ลมเย็นเย็นอยู่ข้างนอกเนาะ my love เนาะ Have the wind เนาะ Comfortable.
Okay.
นี่นี่
Little bit far. No, no more, no more seeds.
How many seed you have?
I think two, 11 seeds.
นี่พี่น้อง ในผักต่างๆ ที่ยายเอ๋กับพ่อใหญ่มาไว้ มาได้สองสามคืนแล้วจ้ะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้แตกดอกจ้ะพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้แตก แตกต้นแหมจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็อุ้มน้ำอุ้มหยังได้หลายมื้อแล้วล่ะ ก็เลยว่า เออ พากันเอาออกมาปลูกโลด ซ้ำช่วงนี้ฝนมันเร่งพี่น้อง เฮาก็สิได้บ่ต้องมาหดดูจั่งซี้นะจ้ะ ปลูกถิ่มไว้ไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เผื่อมันได้กินเนาะ บ่ได้กินก็บ่เป็นหยัง ปลูกไว้ ใครก็เฮาปล่อยให้มันว่าง เป็นที่ว่างเปล่า พากันเล่นเฮือนน้อย คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก คนขี้เกียจอยู่ที่ไหนก็สบาย แม่นความเขาว่าอีหลีล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวเป็นคนดุคนหมั่น ยายเอ๋ก็เลยต้องได้มาเฮ็ดเวียกซอยลาว ว่าสิได้เป็นมาดามนั่งเล็บแดงปากแดงอยู่ซื่อๆแหน่ก็บ่ได้ โอ้ย บ่พาเฮ็ดเวียกอิหยังดอก <laughs> แม่นบ่เฒ่า ว่าแม่นสิได้นั่งเป็นคุณนายอยู่ บ่แม่นตั๊วนี้ เฮ็ดไปซั้นล่ะเนาะพี่น้อง เพิ่นอุตส่าห์ซื้อที่ซื้อทางให้เฮาเป็นมรดกให้เฮา หาเทื่อเพิ่นบ่ได้อยู่นำเฮาในอนาคตแล้วเนาะพี่น้อง หาเทื่อเพิ่นล้มหายตายจากไปก่อนเฮาจั่งซี้นะ ก็ยังได้เป็นมูลเป็นมังเป็นมรดกไว้ให้เฮา ถึงสิบ่ได้ตบได้แต่งเนาะพี่น้อง บ่มีทะบอกทะเบียน ก็ยังมีใบไฮ่ใบนาใบที่ใบทางอยู่จ้ะ Go that side เหรอ Change the style เหรอ
No, because the ground has come like that. We don't need all this. We need only about two, three, about four, five. Okay, if it grows, then we can sell, okay. And we can have only our vegetable at home. We don't have to buy vegetable from the market. Put eight here.
เออ eight เหรอ
Make it bigger.
ปาด This land is not very
ปลูกตรงว่าแปด
very
soft. This land is a little bit hard. We have to move here.
ยายเอกับพ่อใหญ่การปลูกผักเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ปลูกทั้งหมดสี่อย่างจ้ะ มีฟักทอง ถั่วฝักยาว ถั่วแปบ แล้วก็มะระจ้ะ มะระจีนจ้ะพี่น้อง ปลูกเสร็จแล้วบัดนี้ก็สิเข้าบ้านแล้วจ้ะ พากันออกมาปลูกผักซื่อๆ จ้ะพี่น้อง แล้วก็ออกมาส่องเบิ่งนานำจ้ะ โอ้ย น้ำก็ท่วมข้าวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ไคแหน่อยู่ดอกว่าข้าวมันนั่นต้นสูงขึ้นมาแหน่จักหน่อยแล้วจ้ะพี่น้อง ไคกว่าทีแรกๆ อยู่ เดี๋ยวรอให้ข้าวเพิ่นต้นใหญ่กว่านี้ก่อน เดี๋ยวยายเอสิไปซื้อปุ๋ยมาหว่านอยู่จ้ะ มื้อนี้ก็สิจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บรรยากาศก็ได้ครึ้มๆ จั่งซี้ล่ะจ้ะ ฝนตกมื้อเช้าก็ตก แล้วก็ตอนกลางเว็นนี่ก็ตกรินๆ จ้ะพี่น้อง ยังว่าหลังจากปลูกเสร็จแล้วยายเอบ่หดดอกจ้ะ เพราะว่าดินมันซุ่มอยู่จ้ะพี่น้อง จ้ะ บัดนี้ยายเอก็สิขอตัวเข้าบ้านแล้วจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่รับชมคลิปของยายเอจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า